เมา ไอ้รถเข็นนี่มันขึ้นตรงไหนดีวะ ตรงนี้เหรอ ได้ไหม
เดี๋ยวอีนี่เองไม่เป็นไร
ร้านแรกตั้งแต่ออกมาจากสมุทรปราการที่บ้านนะก็มาแวะร้านอ่านว่าอะไรวะ ร้านเนี้ย
มาแวะกินข้าวร้าน
ถ้ามันไปเล่นมือถือมึงได้ไง
สตัดเดอร์ ดูเมนูอาหารซะก่อน นี่นะครับราคา 480 480 เหมือนจะ คุ้มค่าอยู่นะ ไม่ ดูซะก่อนต่อกรัม ชิ้นนี้1,000 กว่ากรัม ชิ้นนี้ตก10,000 กว่าบาท
อืม
นี่ขาหมูเยอรมัน ไง เกือบ 2,000 เบอร์เกอร์ ครับ นี่กะเพรา
อาสนะ ถึงแล้วอาสนะ
อาสนะ
อาสนะวิหารนักบุญ พระอาทิตย์ แคมปิ่งฮะ ของเต็มลังรถเลยฮะ นี่ฮะ สถานที่พักแรมของเราฮะ คันเดียวครับ VIP มาก
เออจอดตรงนี้เลยก็ได้นี่ เราเสียบได้ไหม
ที่นี่ที่เขาใหญ่ฮะ อัสซาน่าเขาใหญ่ครับ ราคาตกว่า2คนละ200 บาทฮะ3 คน600ค่าคายักอีกคนละ300ฮะ33เป็น900ก็เป็น1,500พอดีฮะ คายักพรุ่งนี้เราจะลงเรือคายักพรุ่งนี้ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งฮะ9 โมงเช้าครับ นัดไว้9 โมงเช้าถึง11 โมงครับ นี่ก็จะเป็น แลนด์มาร์คของเราฮะ ตรงนี้นะครับ วันนี้รถคันนี้ครับจะพาเรามานอนอยู่ตรงนี้ครับ ติดน้ำนะครับในข้างล่างมีน้ำนะวิวสวยดี ใช้ได้เลย เดี๋ยวก็มาดูกันว่าคืนนี้เราจะนอนได้หรือไม่ได้นะ จะรอดหรือไม่รอดกับรถไฟฟ้าแคมปิ่งครับ วันเกิดพี่ตีเขาฮะ มาลองอุปกรณ์ทุกอย่าง ที่ซื้อมาครับ ว่าจะอยู่ได้หรือไม่ได้เดี๋ยวคืนนี้รู้เรื่องฮะ
ตอนนี้ปัญหาคืออยากกางตรงนี้ แต่ตู้ไฟอยู่นี่ มันไกลกัน ก็คือเราอาจจะต้องจอดตรงนี้ หรือไม่ก็ไปหาสายพ่วงมาต่อ
ไม่ออกเลย
ใช่เหรอ
030586
นี่ไปซื้อ สายไฟมาแล้ว 30 เมตร 16 แอมป์ มีเบเกอร์ด้วย อันนี้ตั้ง 30 เมตรเนี่ย ซื้อมา 2,888 บาท เอาแม็กซิมัมไปเลย
โอ้โห มีกิ้ง
ถึงว่า รักกดเลยแล้วบอกไม่ต้องเคาะโอ้ไม่ได้ feel ละ มันไม่ได้ feel
ไม่พอกดไม่พอกูเหยียบด้วยเนี่ย
โอเค ลึกสุดใจ ตั้งแคมป์เสร็จหมดแล้วจะมารีวิวนะครับ รถเราก็เสียบชาร์จได้คืนนี้แล้วก็เปิดแอร์นอนได้ อันนี้เป็นเต็นท์ท้ายรถ ก็จะคุมอย่างนี้ นี่โต๊ะนั่งได้4 คนกินอาหาร มีเก้าอี้ มีรถเข็นรถเข็นก็จะมีโต๊ะอยู่ข้างบน เข้าไปดูห้องกัน มีเตีย
ฮัลโหล
งลม มีไฟ
กลับพรุ่งนี้แล้ว โอเค
อันนี้ท้ายรถก็จะเปิดแอร์ได้แล้วความเย็นก็เข้ามาตรงห้องนอนนี้ด้วย แล้วก็ที่กลางนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ มีโถห้องน้ำอยู่อึได้ฉี่ได้ ส่วนของผู้ชายก็จะเป็น ซองฉี่เอา นี่เป็นซองไว้ฉี่เอาง่ายๆผู้ชาย แล้วก็จริงๆจะทำไว้อาบน้ำ
ส่งลงในอีก็
แต่ว่า ตอนนี้ของยังมาไม่ครบก็เอาเท่านี้ไปก่อน ก็จะห้อยอยู่กับฝาท้าย อย่างนี้ มีตู้เย็นด้วย ตู้เย็นตรงนี้ก็มีแบต ตอนนี้อุณหภูมิ10 องศากับ -2 ตั้งไว้5ตรงนี้ตั้งไว้ -20 นี้เราก็มีสายชาร์จแบตไปด้วย เขาไม่ให้จอดเขาไปลึกเขาให้รถยืนอยู่บนพื้นหินกรวดเพราะว่าไม่งั้นหญ้าเขาจะเสีย ก็เลยจอดเข้าไปลึกสุดได้เท่านี้
โอเค ผมสำเร็จแล้ว
มีไว้เขามีไว้ให้ล้างจาน เห็นบอกว่ามีอุปกรณ์ให้ด้วย อันนี้ที่นี่ก็มีเตรียมสถานที่ประมาณนี้ มีอุปกรณ์ไว้ตรงนี้ ทำกับข้าวเสร็จก็ล้าง เปิดน้ำ20 ลิตร เห็นแล้วปวดฉี่ เมื่อกี้เห็นน้ำไหลแล้วปวดฉี่รีบวิ่งมาเข้าห้องน้ำเลยจะไปรีวิวห้องน้ำกันนะ โถฉี่ ห้องน้ำก็ดูสะอาดโอ่โถงดี อันนี้ห้องส้วมนะ เข้าได้สองฝั่ง ห้องอาบน้ำมีน้ำร้อนด้วย แรงอยู่ โอ้แรงใช้ได้ ต่อไปเราไปรีวิวห้องน้ำหญิงกัน แอะ เข้าไม่ได้ เมื่อกี้ ชาร์จไฟรถอยู่ สายโลเนี่ยซื้อมายาว30 เมตรมันร้อนจีเลยอะ ก็เลยต้องเอาสายไฟออกจากโลน ก็เลย ผึ่งไว้ตามพื้นเนี่ยเพื่อ ระบายความร้อน ตอนนี้ก็ชาร์จไฟปกติแล้ว สายไฟอุ่นๆเดี๋ยวก็คงดีขึ้น เพราะเมื่อกี้ร้อนจีเลย
ดีนะมากับพี่จอปอ
มัสสุลาเย
ตอนนี้มืดมากจริงๆแล้วในกล้องมันก็พอเห็นนะแต่ความเป็นจริงสายตาเห็นนะมืดมองไม่ค่อยเห็นเลย รถเปิดเครื่องอยู่นะครับ จะได้ยินเสียงเครื่อง แอร์ทำงานประมาณนี้
อุซเบกิสถาน
กลางคืนเขาก็มีลาน จริงๆเขามีทั้งวันแหละแต่ว่าเพิ่งมาเห็นกลางคืนมีไฟเปิดไว้ให้ด้วย มีเก้าอี้ มีแคมป์ไฟตรงนี้ กลางคืนก็จะมืดประมาณนี้ มีไฟเฉพาะตามจุดเสียบปลั๊ก แล้วก็ทางเดินนิดหน่อย นี่อันนี้เตียงคืนนี้ที่จะนอน ก็จัดนอนเป็นเตียง อันนี้ก็จะเตรียมตัวนอนแล้ว ก็ ของประจำตัวคนอ้วนก็จะมีเครื่อง CPAP ช่วยหายใจตอนนอน ก็ มันใช้ไฟไม่เยอะก็เลยเสียบกับในรถได้เลย รถ Maxus9 ก็มีปลั๊กเสียบด้วย ไฟ 150 วัตต์ 210 โวลต์ เครื่องตัวนี้กินไฟไม่ถึงก็เลยใช้ได้ พอดีเลยเป็นเครื่องแบบพกพา มีน้ำอยู่ตรงนี้ นอนเตรียมนอนแล้วกันยุง เบนกะละนอนตรงห้องนู้น เป็นไงนอนเป็นไงมั่ง
สบายโล่ง
สบาย
ไฟนี่หมดแหละ
โล่งเหมือนอยู่ในบ้านจิ๋ว
มันสูงมากเลย
เออดีอะ
อยู่ในบ้านจิ๋ว
ดี
มีหมอนข้างด้วยดูหมอนข้างเป่าลมไงหมอนเป่าลมมาด้วย
เหมือน ใช่
อ้าว
เน้นติดผ้าห่มอันนี้
ผมครึ่งตัวอันเก่าเนี่ยที่บอกว่าจะหนาวตายเพราะอันเนี้ย แค่เนี้ย
<laughs> คราวที่แล้วนะ
แล้วแม่งอย่างหนาวอ่ะโอ้โห
แต่ครั้งนี้ไม่หนาวนะ
ไม่หนาวอันนี้สบาย
ครั้งนี้อากาศไม่หนาว เช้าแล้วอากาศเย็นเลย เป็นไงนอนเมื่อคืน
ก็เลยไม่ยอมปิดรถนอนไม่หลับหนาว
มันหนาว หนาว เพราะพี่ตีเล่นมด
เย็นปะ
ก็โอเคเย็นอยู่
น้ำมันไม่ต้องมีเลยเหรอ
ไม่ต้องมีเรากินแต่สุขภาพไงมันไม่ไหม้ เรียกไส้กรอกน้ำฮะ นี่ ยังไงฮะโอ้โหสุขภาพไม่ต้องกลัว ชิบหายแล้ว นี่ ลงได้ไหมเนี่ย ได้แล้วฮะ แห้งแล้วอ๋อกินได้แล้ว เนี่ยโห นี่ฮะเดี๋ยวจะชิมให้ดู เนื้อนิ่มนะคะเนี่ย
ที่ละทำเมื่อกี้นี้ มีไส้กรอกมีหมูมีไข่ Snack bar
แค่นี้เมย์ก็อยู่ได้อะไม่ต้องทำกับข้าว
นี่เป็นไง
เชฟก็ต้องดื่มด้วยทำไปดื่มไป
ต้องดื่ม สดชื่นไหมเบียร์
เล็กน้อย
สดชื่น
จิบเบียร์ไป
โอ้โห วิถีของเชฟ
กินสเต็กหมูไปฮะ
วิถีเชฟ
ก็เจเซ่เจเซ่กันหน่อยนะฮะ ผมเลย สูตรกะเพราแห้งอ่ะ ทำไม่แห้ง ทำไม่แห้งมาก ตัวจะ
ไข่
เก็บน้ำมันหมูไว้ในสติเลย
เป็นไง
มันกรอบๆรู้ละ
อ๋อยงา
งา
เขาว่าอยู่ว่าน่าจะเป็ด
ถ้าข้างขวาเราดึงอ่ะมันจะเป็น90 องศาอยู่แล้ว แต่ข้างซ้ายเวลาเราดึงเราใช้มันเราจะต้องบิด
พี่สาวกับน้องสาวไปด้วยกันนะฮะ
ตัวของมันนะครับ
แต่ในนี้เรือเครื่องไม่วิ่ง
ไม่วิ่งครับ
ขอนไม้ พญานาคเปล่าวะ พญานาค
นี่ปิ้งให้นะ
สวัสดีพี่
<laughs> นี่เป็นการส่องสัตว์นี่นะ
เขาร้องตอนเรามา
อันนี้ในส่วนของคาเฟ่
แล้วอยากนั่งตรงไหน
ข้างนอก แอร์เย็น ก็แดงฮะ
อาจารย์ลูก
หรือริมน้ำดีฮะ
ถีบให้หน่อยได้ไหม
เอาเร็วสิ มาชิมกันหน่อยเดี๋ยว เชฟก็กินของคนอื่นบ้าง พริกหนุ่มพริกหนุ่มนี่
อันนี้เป็นมื้อกลับบ้าน
กลับบ้านดูดีมากเลยนะ ร้านเราแรนดอมนะฮะเนี่ยร้านแรนดอมนะฮะดูฮะร้านแรนดอม แรนดอมได้ดีมาก
รสชาติเป็นไงเบน
อร่อยนะก๋วยเตี๋ยวเป็นอ่ะ แซ่บเลย